ค่ะช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงข่าวสารวงการพระเครื่องนะคะเราก็จะมีข่าวที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของงานบุญงานกุศลเนี่ยนะคะมาฝากท่านผู้ชมนะคะทุกๆสัปดาห์ค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยคุณเดชเป็นคนที่นำเรื่องของงานบุญงานกุศลเนี่ยมาฝากท่านผู้ชมนะคะทั้งหมดสองเรื่องด้วยกันใช่ไหมคุณเดช
ครับ ครับผมนะครับก็เรื่องแรกนะครับก็ขอเชิญร่วมสร้างบันไดพญานาคนะครับที่เอ่อ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนะวัดบ้านโนนตูมนะครับขอขออภัยครับวัดป่าถ้ำเพียงหน้าแก้วอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็
ค่ะ อืม
บันไดพญานาคเนี่ยยาวสองร้อยห้าสิบเมตรกว้างหกเมตรนะครับระยะการก่อสร้างไม่ต่ำกว่ายี่สิบล้านบาทโอ้ไม่ธรรมดานะ
โอ้โหบันไดนี่ก็แสดงว่าต้องสูงมากนะคะคุณเดช
อืมนะครับก็
งบประมาณก่อสร้างยี่สิบล้าน
ขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้มีจิตศรัทธานะครับก็ขอ
ค่ะ
ร่วมกันบริจาคทรัพย์นะครับก็ติดต่อได้นะครับก็ทางวัดนะครับทางวัด
ค่ะ แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์นะคะเลขที่บัญชีธนาคารขึ้นหน้าจออยู่แล้วค่ะคุณเดชค่ะ
ครับ ครับใช่ครับนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านที่มีจิตศรัทธาแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะอีกข่าวหนึ่งค่ะ
ต่อไปนะครับก็ขอเชิญสร้างเจดีย์นะครับเจดีย์พระพุทธเจ้าร้อยแปด
ค่ะ อ
นะครับผมืเจดีย์นี้จะประดิษฐานนะครับที่
ม
ตำบลเดี๋ยวนะผมดูนิดนึง อยู่ที่ตำบลปุรีศรีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
อืม
นะครับเจดีย์นี้จะประดิษฐานพระพุทธรูปร้อยแปดองค์เหมือนกัน
อ๋อ
อยู่ข้างในเจดีย์นะครับแล้วก็เป็นความร่วมแรงร่วมใจนะครับของพี่น้องชาวสุรินทร์
ค่ะ
นะครับก็จัดสร้าง
อืม
นะครับเจดีย์นี้ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นพุทธบูชา
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมก็สนใจร่วมบริจาคนะครับก็เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้ให้
ใช่ค่ะสงสัยยังไงก็โทรไปสอบถามได้เลยนะคะตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอค่ะ
นะครับผม ได้ครับ ครับผม
อันนี้เป็นข่าวสารเนี่ยนะคะเกี่ยวเรื่องของงานบุญงานกุศลนะคะท่านผู้ชมทางบ้านหรือว่าวัดใดนะคะหน่วยงานใดหรือว่าสถานปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องการให้ทางรายการของเราเนี่ยเป็นสื่อนะคะก็สามารถโทรติดต่อมาหามดได้ค่ะตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอเหมือนกันค่ะ
ครับ ครับผมนะครับ
วันนี้เรามีอีกข่าวหนึ่งค่ะคุณเดช
ข่าวอะไรอ๋อ
เรื่องของ หลวงพ่อสนองกตปุญโญนะคะ
ครับวัดสังฆทานนะครับ
ที่วัดสังฆทานใช่ค่ะ ตอนนี้ท่านก็ได้มรณภาพแล้วนะคะลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ยนะคะว่าแฟนรายการท่านจะเยอะ
มรณภาพแล้ว ครับ
ค่ะที่ดูรายการเคเบิลนะคะหรือว่าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยก็สามารถที่จะไปสักการะนะคะสรีระของท่านได้นะคะที่วัดสังฆทานค่ะคุณเดช
อืม วัดสังฆทานนะฮะ
ใช่ค่ะที่ศาลาไทยมดไปมาแล้วค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดนนท์นะ
พอ ใช่ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับอยู่ตรงเชิงสะพานพระรามห้านะฮะวัดสังฆทานหลายท่านที่ชอบปฏิบัติธรรมจะรู้จักรู้จักดี
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับที่นั่นจะมีโบสถ์พระพระอุโบสถแก้ว
ค่ะ
นะฮะพระอุโบสถพระอุโบสถแก้ว
ค่ะ
นะครับอยู่ที่นั่น
ใช่ค่ะ
นะครับก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับได้มีโอกาสก็ไป
ค่ะลูกศิษย์ลูกหาก็แวะไปได้ใช่ค่ะ
กราบสรีระของท่าน นะครับแล้วก็อีกข่าวหนึ่งหลวงพ่ออัพวัดท้องไทร
ค่ะ
เกจิอาจารย์ชื่อดังทางจังหวัดนครปฐม
อืม
มรณภาพเหมือนกันแต่หลายวันแล้วล่ะ
อ๋อ ค่ะ
นะครับผมก็ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่ออัพนะครับก็ มีโอกาสนะครับก็ไปกราบสรีระท่านได้เช่นกันครับนะครับอ้าวคุณผู้ชมคุณมด
ค่ะ วันนี้รายการเราก็หมดเวลาแล้วนะคะค่ะ
หมดเวลาเวลาหมดนะครับ คุณผู้ชมครับติดตามรายการพระเครื่องกรุงสยามได้ในวันและเวลาแบบนี้นะครับผมบุรกิจกิจชูจิตราลมหรือว่าเด็ดบ้านมี
ค่ะ ค่ะ มดบุญวันสิงห์ใจดีนะคะ
นะครับก็ต้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ